นี่คือ EV ZLX สิบสอง เป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากๆนะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีสุดๆของ EV เลย ขายทีเป็นล้านใบนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น generation ที่ สอง แล้วนะครับผม จุดเด่นของเขาคือเรื่องของความอเนกประสงค์และก็เสียงที่ดีในการใช้งานตัวนี้มี ดี เอส พี ข้างในที่ค่อนข้างฉลาดมากควบคุม ดี เอส พี ด้วยมือถือได้ สามารถปรับพวกโทนเสียงอะไรต่างๆ ปรับเอฟเฟกต์อะไรต่างๆ ได้ด้านหลังเลยนะครับ และตัวนี้มีกำลังขับที่ค่อนข้างสูงถึง หนึ่งพัน วัตต์เลย อันนี้เป็นขนาดดอก สิบสอง นิ้วนะ อันนี้แหลมใช้เป็นขนาด หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะ มาดูด้านหลังตรงนี้ที่บอกว่าจุดเด่นอยู่ตรงนี้ครับ รุ่น generation ที่ สอง จะอัปเกรดในส่วนของจอแสดงผลที่เป็นแบบสี สามารถควบคุมได้ผ่าน knob ตรงนี้เป็น one knob control มีบลูทูธนะครับ สามารถต่อบลูทูธเข้าไปเพื่อเปิดเพลงหรือ control ตัวโปรแกรมข้างในได้ ช่องสัญญาณ Input มีให้ทั้งหมด สอง ช่องเป็น Combo Jack ช่องแรกเนี่ยสามารถปล่อยไฟ phantom ได้ด้วย ช่อง สอง สามารถเสียบเครื่องดนตรีเข้าตรงๆได้ เขามีช่อง High Impedance Input ให้ตรงนี้ เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงนะครับ
Good times, bad times, give me some of that. Good times, bad times, give me some of that. Good times, bad times, give me some of that. Ooh. 'Cause I don't want.